สวัสดีค่ะพบกันกับช่องสวนสลิลทิพย์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การเสียบยอดไปด้วยกันนะคะ จากต้นสต๊อกในถุงนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็จะมีต้นพันธุ์ดีค่ะ ต้นพันธุ์เพาะเมล็ดนะคะ ต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ยอดพันธุ์ค่ะ ยอดพันธุ์ที่เราต้องการใช้นะคะพันธุ์ดีค่ะ แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะใช้สำหรับเช็ดอุปกรณ์นะคะ กรรไกรตัดกิ่งค่ะ มีดคัตเตอร์ค่ะ พาราฟิล์มค่ะ ปูนแดงค่ะใช้สำหรับแต้มแผลนะคะ แล้วก็ถุงซิปค่ะ ไว้สำหรับคลุมยอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้าขั้นตอนแรกนะคะ เราเช็ดทำความสะอาดลำต้นนะคะ วันนี้เราจะเสียบแบบเสียบริมนะคะ ตัดเลยจ้า ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ยอดพันธุ์จ้ะ มาดูนะคะ อันนี้เราจะ ผ่าตรงกลางนะคะ ผ่าไปประมาณ2 เซนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำริมที่ยอดนะคะ เราได้ริมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เสียบลงไปที่แผลเลยค่ะ เสียบลงไปจะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราใช้พาราฟิล์มนะคะพันค่ะพันที่รอยแผลนะคะ เราใช้พาราฟิล์มพันที่แผลนะคะ การที่เราใช้พาราฟิล์มพันมันก็จะมีข้อดีอย่างค่ะคือเราพาราฟิล์มมันจะย่อยสลายไปเองนะคะเราไม่ต้องมาคอยแกะแผลนะคะ จะไม่รัดยอดค่ะ ตอนนี้เราพันไว้สัก2 ชิ้นนะคะ2 รอบ เพื่อที่จะได้แน่นหนาค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ปูนแดงนะคะ แต้มรอยแผลค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ เราก็ใช้ถุงซิปตัวนี้นะคะ คลุมยอดเพื่อต้องป้องกันการคายน้ำของยอดนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 20 กว่าวันค่ะ เดี๋ยวยอดเขาจะเริ่มแตกแล้วเราก็มาแกะถุงคายออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ 1 ต้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าต้องการยอดพันธุ์ดีนะคะ สามารถติดต่อได้ทางสวนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพจช่องสวนสลิลทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ